การแข่งขัน ยี่สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้วัดที่คุณจะได้รอบกี่ร้อยรอบ มันวัดที่ชั่วโมงสุดท้ายนาทีสุดท้ายที่คุณเข้าเส้นเนี่ยคุณชนะตัวเองแล้วก็พาทีมเนี่ย ผ่านธงหมากรุกตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงได้จริงหรือเปล่า
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ Trane Trane มาสนับสนุนรถเก๋งน้ำมันเครื่องรถเบนซินที่ครั้งแรกที่เราพัฒนาร่วมกัน เรามาเก็บค่ามาเก็บ Data ของน้ำมันเครื่องด้วย คือเราเหมือนเราพัฒนาไปด้วยกัน โดยใช้ Race Endurance ยี่สิบห้า ชั่วโมงนี้
โอเคครับ ในนามของ Trane Lubricants ในปีนี้เนี่ยเราก็มาร่วมรายการแข่งขัน ยี่สิบห้า ชั่วโมงเป็นปีแรกนะครับ เราก็ประสบความสำเร็จในรายการโตโยต้ากาซูรีโว One Make Race แล้ว เราก็อยากจะมาทดลองนะครับในสนามนี้นะครับ
สำหรับทีมเราวันนี้ก็มาแข่งขันกันทั้งหมด แปด คนครับ มีเพื่อน สอง คนนะมาจากมาเลเซียก็มาทำการแข่งขันด้วยกันที่นี่นะครับ It's a very good experience because the first time I'm here. So and also the track. Thank you very much to TraneLubricants uh, team.
So we very enjoy. We first time in the Thailand to endurance race. We very enjoy it. And I feel the Thailand people is very nice, very friendly, and good food. I love Thailand so much. I will come again.
รถที่เราใช้ในทำการแข่งขันวันนี้ครับก็เป็น Vios นะครับหมายเลข สามสิบเอ็ด ต้องมาดูครับว่าบทพิสูจน์สำหรับ ยี่สิบห้า ชั่วโมงปีนี้จะเป็นยังไง ติดตาม
เราก็มาร่วมรายการแข่งขัน ยี่สิบห้า ชั่วโมงเป็นปีแรกนะครับ เราก็ประสบความสำเร็จในรายการโตโยต้ากาซูรีโว One Make Race แล้ว เราก็อยากจะมาทดลองนะครับในสนามนี้
ผมว่าการแข่งขัน ยี่สิบห้า ชั่วโมงมันทำให้เราแบบตื่นเต้นอะแค่แบบว่าตอนพิธีเปิดอะแล้วรถหรือคนลงไปใน track พร้อมๆกันอะโหมัน มันเยอะไปหมด มันอลังการแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรา ภูมิใจที่เราได้มีส่วนร่วมที่เราได้ขับในรายการนี้
เริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมง
Endurance เสน่ห์ของมันเนี่ยแตกต่างจาก sprint race ก็คือ เราจะไม่ได้ใช้สุดขอบ limit ของตัวรถหรือเครื่องยนต์เบรกยางต่างๆนะครับตลอดเวลาต้องบริหารจัดการเนี่ยทุกอย่าง เป็นส่วนควบของตัวรถทั้งหมดเนี่ยให้มันอยู่ได้ภายใน ยี่สิบห้า ชั่วโมง
เป็นการแข่งขันที่ท้าทาย มันต้องใช้ความสามัคคีและการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างนักแข่งกับทีมงานนะครับ
ก็เช็คกลุ่มไลน์ก็พอเห็นสภาพรถก็ ตกใจแล้วก็เสียใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาดูที่พิทแล้วมันก็ มันก็อยากไปอีกอ่ะ มันอยากไปต่อ นะครับ มันไม่ใช่แค่แบบ body part รอบข้าง มันเป็นเรื่องของ เครื่องยนต์อะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเดินไปดูมันก็ เข้าใจได้อะว่าทำไมทีมงานก็อาจจะแบบ ต้องกลับไปพักก่อนอะไรเงี้ย
ผิดหวังนิดหน่อยที่ว่า เราทำให้รถจบมารับเส้นธงหมากรุกไม่ได้อ่ามันก็คือ endurance ซึ่งมัน มันห้ามกันไม่ได้ครับมัน endurance คือระยะยาวจริงๆอ่ะมันก็ชื่อมันก็บอกว่า endurance อยู่แล้ว ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ Trane Trane มาสนับสนุนน้ำมันเครื่องรถเบนซินที่ครั้งแรกที่เขาเราพัฒนาร่วมกันเรามาเก็บค่ามาเก็บ Data ของน้ำมันเครื่องด้วย คือเราเหมือนเราพัฒนาไปด้วยกันโดยใช้ Race Endurance ยี่สิบห้า ชั่วโมงนี้เป็นตัวพัฒนาไปด้วยกัน Hilux Revo เบอร์สามสิบเอ็ดก็พิสูจน์ได้ว่ามันมันแน่จริงมันแจ๋วจริงผมวิ่งยาวๆตัวเดียวไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องตัวอื่นเลยแล้วก็ แชมป์ประจำปีอยู่ที่ผม
We will come back strongly on next year. <laughs> Yeah, keep fighting, keep fighting. <laughs> We never give up.
ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า มีอะไรดีๆ เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยมาดูกันปีหน้า ตอนนี้ก็ขอกลับบ้านไปซ่อมรถก่อน <laughs> เจอกันปีหน้าครับ สวัสดีครับ
แน่นอนครับถึงเราอาจจะผิดหวังนะครับ แต่พวกเราก็จะไม่หยุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเชียร์ Trane NEXZTER Racing Team ด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งต่อๆไปด้วยครับ